อแล้ววันนั้นก็จะออกไปข้างนอกกับพ่อแล้วกูก็ไปปิดประตูก็สภาพเหมือนมันหลุดหลุดลูกกรงอ่ะ แล้วก็ล้มทับกูกูกูอยู่ท่านี้แบบพ่อพ่อ
อ่า จะเข้าเลย
เข้าเลยเหรอ
มึงจะเข้าเลยเหรอ
<laughs>
ไอ้ที่นี่แหกทุกวงการเหรอฮะ
แล้วมึงอ่ะค่อยเดินเข้ามาแล้วแบบ
เออมึงอ่ะเราในรับเชิญว่ากลัวหลัก
ได้
แขกรับเชิญเรานี้คือเจ้าของช่องนะ
ที่ไม่อยากอัญเชิญเข้ามาเท่าไหร่ <laughs> สรุปมึงเข้ามาทำไมอ่ะ
อ่ะ โอ้ย
ก็จะเชิญมึงเข้ามา
สวัสดีค่ะน้องสู่รายการโกทูปิกนิก
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการโกทูพิกนิ ค เขินวะ
วันนี้เราก็แบบว่ามานอกสถานที่อีกแล้ว
อ้าวทุกคนวันนี้เรามาที่ หลังมอกรุงเทพนะครับ
นี่โปรโมทมอเหรอ
อืมจะเห็นได้ว่าท้องฟ้าสวยมาก ซึ่ง
ไม่เห็นมันอยู่ในระยะนี่โอ้ยปาริโชอ่ะ
เห็นประมาณนี้
มันตั้งใจเฮ้ย กูรู้
อ่ะสำหรับวันนี้เรามาทำลุยสวน
ใช่
มันเขาเรียกว่าลุยสวนเฉยๆเหรอ
ลุยป่าไปเลย จริงๆอ่ะเรียกว่าสลัดโลก็ได้
เอาสลัดโลเออมันเป็นสลัดโล
เออ
ก็สำหรับวันนี้นะเรามาทำสลัดโลเดี๋ยวเรามีแขกรับเชิญมาด้วยวันนี้อืมขอเชิญแขกรับเชิญหน่อยครับ
เออ production แบบร้อยร้อยล้านพันล้าน
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
เฮ้ย
เฮ้ยกูยังไม่ได้ไม่ได้
รู้งานสัตว์อะ
เออเฮ้ย
Professional
ฉันนอก
อ๋อ
เชิญแขกรับเชิญมาแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับแมนครับ
เฮ้ยทำไมมึงพูดแบบเป็นทางการจังเลยอะสำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาทำสลัดโลกันนะครับโอเคก็เริ่มกันเลยกันดีกว่าแนะนำ
อืม ไม่แนะนำอุปกรณ์ก่อนสิแนะนำวัตถุดิบก่อนสิ
เริ่มกันเลยดีกว่าอ่ะแนะนำแนะนำอุปกรณ์ก่อนแนะนำวัตถุดิบก่อนอ่ะ
เออ เออ
ตอนที่กูติดต่อไปใช่ไหม เพราะว่ากูรู้สึกว่ากูอยากเอามึงมาออกเพราะรู้สึกว่า
ดึงยอดดึงยอด
รู้สึกว่า รู้สึกว่ามึงอ่ะน่าจะดัง <laughs> เดี๋ยวว่า กูเลยบอกฮัลโหลแมน สนใจมาออกปิกนิกปะอืม
มึงกูสังเกตว่ามันสีเดียวกันเลยอะ
เอา ไม่ฟังกูเล่าเลยวะ
คอนเทนต์หนวดเล็บ สีเดียวกันเลยอะ
ไม่เห็นสวยเลย
เล็บ
มึงอ่ะ เอา
แหมไอ้เหี้ยนี่นะ
มึงรู้ว่า คำถามแรกที่นิ้งถามคืออะไรวะโสดไหม ทุกคนเราแนะนำอุปกรณ์นะฮะอันนี้คือแป้ง เวียน
เวียดเวียด
อ่า เวียน
แค่เขาเวียนนะเพื่อนกูออกเสียงงงอะ
เวียน โอเคต่อไป
ปูอัดครับ
เอ้ย
ทางการเอาเยี่ยนี่ออกไป มันทางการเกินไป
โหระพาค่ะเอา
น้ำจิ้ม
แล้วก็ผักสองอย่างผักคอสแล้วก็แครอท
ผักอะไร
แครอท
นี่ซึ่งสีเดียวกับเล็บนี่กูพูดอีกรอบนึง
อันนี้คือหมูยอกับหมูสับนะฮะ เอาจริงเรารู้สึกว่าหมูสับจริงมันไม่มีในสลัดโรลนะแต่รู้สึกว่าอยากใส่เข้ามาก็เลย
มี
มึงกันซีนกูอีกแล้วนะ <laughs> มันมีแหละมันมีมันมีมันมีก็เราเริ่มทำกันเลยดีกว่ากูกับแม่คืออยู่กลุ่มเดียวกันนะ
ไข่
อ้าว
ไข่อยู่แล้ว
มึงรู้ว่าว่ากูกับแมนอยู่กลุ่มเดียวกันแต่แบบว่าเกลียดกัน เกลียดกันแบบ เกลียดกันแบบเกลียดกันอ่ะ
เกลียดกันจริง
เออเกลียดกันจริงๆแบบไม่ได้เกลียดกันเล่นๆอ่ะ
หรอ
อืม
เหมือนเขากับปารีสเลย
เอาอีกแล้ว อี พี นี้มันมีพวกว่ะตอนที่กูเจอมาครั้งแรกอ่ะมันด่ากูเว้ย มันชอบด่า
จริงเหรอ
ก็มันพูดมากอ่ะ
กู
แบบถามถามไปเรื่อยอ่ะ
คือมึงนั่งอยู่นิ่งแล้วมันก็ถามมึงอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ก็แบบเราเล่นนะไงหมุนแบบ
มัน
หมุนขวด
ฮะ
เอาเหรอ
เดี๋ยวมาอันดับแรกนะฮะเราใส่นะฮะวิธีทำก็คือใส่น้ำเข้าไป
เออ
แล้วก็ใส่แผ่นแป้งเวียดนามเราได้แป้งเวียดนามแล้วนะฮะตอนนี้
เออ
เดี๋ยวเราจะให้แมนทำระหว่างมึงทำกูก็จะถามมึงไปด้วย
เออ
อืมอ่ามีคำถามอะไรไหมนิ้ง
มา โสดไหม
อืม
ไม่ไม่ถามไม่ถาม
เอาไม่ถามไม่ถาม
ไม่ถามเดี๋ยวมันจะง่ายเกินไป
การการ
กักกักกัก
การ
กันซีนกันซีนกันซีนแล้วกันซีนกัน
กักกักเพื่อนกักเพื่อนอ่า
ต้องใส่ตรงไหน
ไม่ต้องถามว่าอะไร
อ่าไม่ถามไม่ถามนะ
เอ้า
กูรอ
เพื่อน
กูรอ
เพื่อนมีพิรุธ
กูรอกูรอหมูยอยังไม่หั่นนะ อ่ะเดี๋ยวหั่นให้
อืมเขาจะเด็ดอันนี้ให้หรือกันเขาร้องเพลงอะไรกันเขามีงานอะไรกันอะ
รับน้อง
หรอมีหนุ่มโสดๆบ้างไหมวะ
เราจะเปลี่ยนไปถ่ายตรงนี้ดิ
เออใส่แป้งเวียดนามที่ชุบน้ำแล้วแล้วกับ
เออ
ใส่หมูสับลงไปแล้วอ่าต่อไปก็คือใส่
ใส่ปูอัดครับ
ใส่ปูอัดอ่า
เออประวัติ จริงเขาว่าใส่หมูสับให้ยาวถึงนี่เลยก็ได้มั้ง
โอเค
เพราะอะไรเน้นเน้นเนื้อ
อืม เพราะว่าเน้นอิ่ม
เน้นเนื้อเน้นอิ่ม
เน้นอิ่ม
แล้วก็ใส่ใบโหระพา
ค่ะต่อไปจ้ะ
ใบโหระพาเพื่อให้
จ้ะใช่จ้ะ
มีกลิ่นหอมนิดนึง
เออนิดนึง
เวลากินมันจะได้แบบตีขึ้นมานิดนึง
แล้วก็ใส่
ก็ใส่แครอท
นะ
แค่นี้เหรอแค่เรา
อืม อ่ะ
ผักน้อยจัง
ห่อยังไง
ลองห่อดูก่อนม้วน
เออม้วนไปเลยก็ได้มั้งเป็นไหมเนี่ยปอเปี๊ยะ
อย่าจับผิดเพื่อนเออรอก่อนรอก่อน ทุกอย่างหลุดออกมา
แปลกๆทำไมหน้าตาแปลกๆ
อุ้ยขาดมึงได้แล้วนะได้แล้ว
โหสวยอ่ะ
เออก็ดูดีนี่
อ่า
โอ้บาลีอย่าจับด้านนั้นดิ ก็ไม่มีด้านไหนสวยนี่หว่า
งั้นหั่นปูอัด
อันนี้เรียกอะไรอ่ะ
ครึ่งหนึ่ง
อืม
ลุยสวนอันแรก
ไม่อันแรกไง อันต่อไปจะปรับปรุงเนาะ
จงหา จงหาผักสิบวิ
ครับ
อันนี้คือไม่ได้ใช่ไหม
มันได้แต่มันต้องมีการปรับปรุงเพิ่ม
ได้จริงไหม
อ่าเอาใหม่เอาใหม่ลองทำใหม่
ได้
มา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 
อ่ะ อ่ะ เอาอิ่ม
อะไรอ่ะ ก็คือแมงกำลังหั่นปูอัดครึ่งหนึ่งอยู่นะฮะตอนนี้
อ่า <laughs> มันก็จะหายไปเรื่อย
ถึงว่าหายไปไหน มาได้เลิกทำอันใหม่
จริงๆอ่ะปูปูอัดกับหมูยออะไรเงี้ยเขาให้ใส่นิดเดียวเว้ยเพราะว่าส่วนใหญ่
แล้วมันจะอิ่มไหมล่ะ ถ้ามันไหลน้อยมันจะอิ่มไหม
ดูผักสักสอง
อ่าก็ได้ มึงกินนะ
ผักอันเดียวผักอันเดียว เอาใบโหระพาอ่ะ
<laughs> ไม่ทำ จริงๆเราใส่หมูสับเพิ่มอีกก็ได้นะนี่ใส่ใส่หมูสับเพิ่มนิดนึง
ไม่เป็นไรมันหรอก
ดีขึ้น
มัน มันห่อเหี่ยวจังอ่ะ
จริงๆมารายการนี้มึงต้องมีเรื่องเล่านะ
เออ
เออมึงเตรียมเรื่องเล่ามาไหม
เตรียมมาเรื่องหนึ่ง
อ่าอ่ามาวันต้องมีเรื่องเล่ามึงเล่ามา
ได้ จะเล่าเรื่องกูจะเล่าเรื่องพ่อกู
อ่าพ่อมึง
อ่า
เออ ต้องต้องเล่าก่อนว่าคือกูเป็นคนกลัวผีมากอยู่แล้ว
อ่า
แล้ววันนั้นก็ไปนอนกับครอบครัวนอนรวมกันนี่แหละ
อ่า
ตอนเด็กๆแล้วกูเป็นคนชอบใส่หูฟังแล้วก็ดูการ์ตูนตอนตอนตอนจะนอน
ใส่ฟังดูการ์ตูน
เออเพราะว่าแบบเดี๋ยวรบกวนคนอื่น
อืม
พ่อแม่ก็หลับแล้วอะไรเงี้ยกูก็นั่งดูอยู่ สักพักกูก็ได้ยินเสียงแบบ แล้วกู พอดูการ์ตูนอยู่ไง
อ่า
ปิดไฟปะปิดไฟอ่าปิดไฟ
ปิดไฟปิดไฟมืดตื้อ
อ่า
เออกูก็นั่งดู
มันตื้อตื้อ
ไม่แน่ใจรอบแรกแบบเสียงอะไรวะ
เสียงมาหนูฟังมานะมันต้องดังขนาดไหนอะ
แล้วมันก็มีช่วงที่แบบถอดหูฟังก็เชี่ยไม่ได้ยินอะไรเลยวะก็เลยอ่ะลองใส่ใหม่ดู คือคือเสียงเป็นอย่างนี้จริงๆกูกลัว ก็เลยไม่รู้จะทำไงอ่ะถอดหูฟังแล้วก็ลองนอนดู พ่อกู กลอยู่ข้าง
ทำไมพ่อ พ่อมึงฟัน
คือ กลเสียงเหมือนคนอื่นอะ
พ่อเป่านกหวีด
ฟัน ฟันห่างเหรอหรือว่าอะไรวะ
บูบี้พ่อมึงแล้ว
ขอโทษ ทำไมทำไมพ่อมึงกลอย่างนั้นวะ
ไม่รู้ว่าคือเสียงกลเขาแต่ละวันมันไม่เหมือนกัน
พูดถึงเรื่องเสียงกล
เออ
เพื่อนกูคนหนึ่งเหมือนกันเคยมีเสียงกล <laughs> ตอนมันนอนใช่ปะ มันกลแบบ
ใครวะ ใครวะ
คนคือเสียงอย่างนี้เลยเหรอ
เสียง
ใครวะ
เสียง
ใครวะ ทำไมไม่รู้วะ
เสียงแบบแหลมๆขึ้นมา เป็นเสียงประหลาดประหลาดอืมไอ้ยมึงมีเรื่องเล่านี่ไม่ใช่เหรอประตูที่อะไร
อ๋อพ่อกูอีกแล้ว ประตูที่บ้านกูมันเป็นประตูแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
สไลด์ อ่ะ
ประตู
เออ
สไลด์กับเลื่อนไม่เหมือนกันเนาะ
ประตูเหล็ก
สไลด์กับเลื่อนไม่เหมือนกันเนาะ
ประตูเหล็กหนักๆที่แบบว่า
ประตูเหล็ก
ประตูหน้าบ้านเหรอ
อืมประตูหน้าบ้านใช่
ประตูเลื่อน
ประตูเลื่อนอ่ะประตูเลื่อน
อืม
เออแล้ววันนั้น
ประตูเหล็กเลื่อน
โอเคโอเค
จะเอาให้ได้จะเอาให้ได้ ประตูเหล็กเลื่อน อ่ะ
เออแล้ววันนั้นก็จะออกไปข้างนอกกับพ่อพ่อก็ถอยรถออกมาปุ๊บรออยู่หน้าบ้าน
อ่ะ
แล้วก็คุยโทรศัพท์อยู่บนรถ แล้วกูก็ไปปิดประตูก็สักพักเหมือนมันหลุดหลุดลูกกรงอ่ะ แล้วก็ล้มทับกูกูกูอยู่ท่านี้แบบพ่อพ่อพ่ออยู่ในรถใช่ไหมคุยโทรศัพท์อยู่พ่อ
อ่า
พ่อกูก็แบบเปิดกระจกมาก็ทำอย่างเงี้ย แป๊บนึงแบบรอก่อนโอ้ยประตูทับประตูล้ม จนเขาแบบค่อยหันมาเห็นนะ
แล้ว
ไม่น่าไปชีวิตถึงวันนี้
แล้วเขามาช่วยมึงปะ
มาช่วยมาช่วยเขาเห็นแล้วเขารีบวิ่งลงมา
อ่า อะไรอ่ะ
คอนเทนต์ชีวิตนะ
เออไอ้ที่นี่
เออ
คอนเทนต์ชีวิตนะ
มีเยอะ มีเยอะมีเยอะไอ้ที่เนี่ย
ไปถึงเรื่องพ่อ
เฮียเรามีกฎของกลุ่มนะ
ป้าเออของกูมึงพูดมาต้นแล้วกูคืออะไร
เออเออ
ของกลุ่มอย่างหนึ่งก็คือ ถ้า ขี้หรือตด ก็คือห้ามเป็นดาราไม่ได้เป็นดาราไม่ได้
เป็นดารา
อีปารีสมึงเป็นไม่ได้ค่ะทั้งนั้นนะ
ไม่มีกูไม่เคยตดตั้งแต่เกิด
โห
อันนี้ตลกอ่ะ ตอนมึงโมโหตลกอ่ะ
ปูอัดกับหมูยอที่หั่นมาเสร็จปารีสทุกอันนี้
เขาว่านี้น่าจะดี เอออันนี้เราแบบลองปรับปรุงดูการแบบ ตัดท้ายมันออก
นี่
อุ้ยเขาเลอะอ่ะเป็นดาราได้ปะเนี่ย
เป็นดาราไม่ได้แล้วเคยมีคนบอกมึงว่าว่านางเหมือนภูมิภูริศ
เคย
เยอะปะ
หนึ่งคน
มึง
ใคร
มึง
อ้าว หน้าหน้าหน้าดูมีโครงเขาโครง
อืมแบบ
ที่บางมุมที่เหมือน
มันชัดอะ
อืม ฮะ
อ้าว อะไรวะเด็กแครอทดีกว่าอืม
อืมทำมาสี่อันอันเนี้ยดูได้สุดละอุ้ยมึงอันนี้สวยนะเว้ย
เออ แต่มันแค่แบบทะลักนิดหน่อยอะ
เห็นปะมันทุเรศเหมือนกันนะเนี่ยเอาดีๆพอเวลาออกกล้องก็ทุเรศอะ
เห็นไหม
อันระหว่างหั่นกูคุยกับแมนเนี่ย มึงมีรายการไม่ใช่เหรอ
ใช่
แบบที่มึงไปออกอะ
อืม
มึงช่วยแบบทำแบบเนียนๆได้ป่ะมึงตอบเหมือนแบบเหมือนกูเตรียมกับมึงมา
แล้วก็ต้องตอบว่า
มึงตอบแบบ
เออไหน
อ๋อใช่ใช่ใช่เออ
อ่าโอเค
อ่ะโอเคเอาเอาใหม่นะเอาใหม่
อืม
ฝึกฝึกการเป็นดารา
ไม่รู้ตัวมาก่อนวะอ่ะแบบไม่เคยรู้คำถามมาก่อน
เออ
เฮ้ยมึงมีไอ้นี่ไม่ใช่เหรอมึงมึงไปออกรายการอะไรสักอย่าง
อ่าเอา
ใช่ไหมออกรายการอะไรวะ
ใช่กำลังจะมีรายการ
อ่า รายการอะไร
รายการ To Love the Reality นะครับเป็นรายการ ตามหาคู่จิ้น
อืมเป็นรายการนำหาคู่จิ้นอ่า
อืม ก็ฝากทุกคนไปติดตามด้วยใน ไอ จี To Love the Reality ภาษาอังกฤษต้องไปดูกันเองในรายการ
อ๋อ อ่า
เออเกิดยังไงอะไรขึ้นอย่างเงี้ยหรอ
อ่าจบแล้วไม่มี
เออ
อืม
ไม่มีผลงานอื่นแล้วเหรอแบบมีแสดงละครอะไรแสดงหนังอะไรอย่างงี้ไหม
ถ้ามีอะไรเดี๋ยวจะอะไรอ่ะ
<laughs> ถ้ามีผลงานอะไรหรืออะไรก็ติดตามใน
อ่า
ไอ จี ได
ถ้ามีอะไรกับใครก็เดี๋ยวแจ้งให้
้
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทราบ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ตอนนี้ก็มีอยู่แต่ว่าก็บอกไม่ได้
ใช่บอกไม่ได้
อืม มีอะไร
<laughs> พี่รุ้
ยี่นี่ขำทำไมอะ เราทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะเทน้ำจิ้มเสร็จแล้วเรียบร้อย
เราเลยกินด้วยอะไรมืออย่างเงี้ยเหรอ
ตอนนี้เราก็กินเลยดีกว่ากินด้วยมือก็ได้มั้ง
อืม
อ่าเลือกเลือก
อันอันอันนี้ด้วยกัน
<laughs> เลือกชิ้นหมูเยอะเลย อ่าเราก็เราเน้นแบบ
อ่าอันนี้ด้วยกัน
เน้นหมูแล้วกัน <laughs> เอาอันเดียวกันหมดเลยอ่ะ
มาชิ้นนี้ดิ
เออเออเออมาทีนี้ ว่าอะไร
หมูยอเยอะ
หมูเยอะ
อีสัตว์
เอาอิ่ม
อ้าวหมูยอลง
โอ้โหไอ้เหี้ยหกแน่หกแน่ ว่ามันอร่อยแหละแต่ว่ามันใหญ่ไปหน่อย
อร่อยปะ พูดอร่อยนะ
อร่อย
อืม
ง่ายทำอะไรมากอ่ะ
อืม มึงหยุดดิมึงหยุดดิเอาจริงๆแบบว่าเราเราคิดว่ามันแบบเป็นของที่แบบหาได้ง่ายๆแล้วก็แบบทำได้ง่ายๆ
อืม
แค่ปูอัดแค่หมูยอแค่หมูสับอะไรเงี้ยก็เอามาห่อกับผักสลัดคอสหาซื้อได้ตามแบบห้างทั่วไปอะไรเงี้ย
อืม
ก็ใครที่อยากทำนะฮะก็ไปทำตามดูได้อืมแต่ไปดู
อืม ง่าย
ไปดูแบบรายการอื่น
เอาอื่น
ไปดูรายการอื่นในการแบบม้วนอะไรอย่างงี้แทนเพราะว่าเรารายการเราคือแบบม้วนเฮี้ยมากอืม ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดทุกอย่างยกเว้น dislike ด้วยนะครับแล้วก็ใครมีความคิดเห็นใดๆหรือว่าใครที่อยากเข้าสปอนเซอร์นะก็ขอขอความกรุณาด้วยนะครับขอบคุณครับ
ๆขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ
นะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย